เข้าเอแล้ว
กี่ตัว
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ห้องกลางตัวห้องกลางตัว
มันหาอยู่อะ อยู่หน้าเออยู่หน้าเอเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว โดดไม่ขึ้นว่ะ การหลังเอ
อยู่กลางหนึ่งนะเล่นเคาน์เตอร์กับลึกได้ปะ นั่งเนียนได้ปะบ้านเราซากนะ ไอตัวนี้ก็สร้างเหมือนกัน
ปาน
มาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ได้ปานได้
หลบหลบหลบรอ เอ้าไปแบบฆ่าตัวตาย
Bomb exploded.
โดนระเบิดไอ้สัส ใช่ปาระเบิดแล้วตัวเองก็วิ่งไปหาระเบิด
Mission success.
แน่เลย
Okay, let's go.
ขอวิ่งไวได้ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูตัด L ให้นะ
มึงจำ OL ได้ป่ะมึงจำไอตูนได้เป็น
จำได้จำได้ เฮ้ยไอ้เหี้ยห้อง L ตัวนึง ไอ้อ้วนเจ็บ
วางนะวางนะวางเอนะ
ระวังระวังหลัง A มานะ
Bomb has been planted.
หวานสองหลัง A ให้เพื่อนเลยมันชอบเข้าหลัง
เออ
A
การเล่นนั่งเคาน์เตอร์นั่งมุดหน่อย นั่งมุดโยกโยกหน่อยอย่าอยู่ที่เดิมอย่าอยู่กับที่ ปืนมึงไม่นิ่งเหรอ เข้ามาแล้ว ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบอย่าวัดดิอย่าวัดดิหลบดิ ยิงแล้วหลบแบบไม่ใช่ยิงแล้วแช่
เหมือนเชิงที่เล่นกับพี่อ่ะการตรงถังนั่นอ่ะ
แป๊บนึงนะพี่นี่
แต่มันยิงผมไม่โดนไงเมื่อกี้
เฮ้ยหลังมา หลัง
เหี้ย หน้าต่างหน้าต่างการไปเล่นหน้าต่างหน้าต่าง
ไม่ตายก็เหมือนตายยิงทะลุเอาที่หลังกัน
การเล่นตรงหน้าต่างนะ ยิงปั่นให้หวาน
เมื่อกี้ผมยิงครับ
มันจะถอย
ตัวท้ายการดูสกอร์ได้
เหี้ย L ไม่ใช่สองตัว
Headshot.
เอตัว
หลุมตัวหนึ่ง
โยกบี หลุมตัว
โอ้ยเฮียหลุมสร้างมากกูยิงไม่ตาย
ตาย ซากหลุม
หลุมเตียง เบนหลุมหลุมหลุม
หลุมยัง หลุมสุดท้าย
หลุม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 ไอสัตว์หลุมอ่ะหลุมพี่
วางได้วางได้ วางได้วางได้
คือแกเลือด132
จะวางได้ไหม จะวาง
วางระเบิดดิ เออ ไอ้เหี้ย
Bomb has been planted.
โคตรซากอ่ะกูว่าฆ่าตัวตายอีกรอบมั้งเนี่ย ได้หน้าละบ้านมาละใต้เกิด
โอ้โหมันมอบมันมอบ
All right, let's move out.
เอลเดินเหรอ ยาวนะบีเมีย
หลุมสองตัว หลังกล้องตัว หลังกล้องเนียน กล้องยาวกล้องยาว
Double kill.
ใช่พี่
เดินอย่างงี้พังเลยอะตัว
Okay, let's go.
โจ๊ก
พิทักษ์ขี่ไม่ไหวเลยเฮีย เจอเราไป ปาระเบิดยาวให้แล้วนะ
ต้นไม้ตัว
เมื่อกี้มันแอบมาเช็คบีนะ
เฮ้ยหลังมาที่หลังมา
วางเอแล้วนะ
กลางกลาง
Bomb has been planted.
เจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ
กลางออกกลางออก
การมาเล่นห้องเอให้หน่อยดิ ที่เจ็บวะ อะไรยิงใครอ่ะ
มันยิงกับกูอยู่อะ <laughs> กูหลอกไว้สองตัวเลย มาแล้วเข้าตู
ไอ้เหี้ยมองเห็นด้วยสัตว์
เฮ้ย ไม่เห็นไม่เห็นมันยิงแฮกมา เฮียอะไรหนึ่งไอ้สัตว์
เหี้ยหนึ่งไอ้สัตว์
Bomb exploded. Win.
พวกคง